สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดอายุจริงวิกกี้ภรรยาเวียร์ไม่นึกว่าจะห่างจากเวียร์เท่านี้หลังจากที่มีข่าวพระเอกขวัญใจมหาชนอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาประกาศว่ากำลังจะแต่งงานกับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานปีกว่าโดยบอกว่าฝ่ายหญิงน่ารักและเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์มากตนจึงอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวและปีนี้ก็อายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็คิดว่าพร้อมแล้วทุกอย่างโดยบอกเลยว่าเจ้าสาวของเวียนั้นสวยและเพอร์เฟกต์เหมือนที่บอกไว้เลยเพราะทั้งสวยเก่งและหน้าที่การงานดีมากแถมเพื่อนสนิทของเวียยังบอกเลยว่าฝ่ายหญิงเป็นคนน่ารักและดูแลเวียกับแม่ดีมากส่วนอายุจริงของวิกกี้นั้นก็คือสามสิบห้าปีเรียกได้ว่าอายุน้อยกว่าเวียแค่สองปีแต่หน้าดูเด็กมากเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ